สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ Reviver Fire ไฟแห่งกันฟื้นฟูมาแนะนำตัวชื่ออแซคจริงๆแล้ว Reviver Fire ไฟแห่งกันฟื้นฟูเป็นชื่อค่ายของเรานะคะ อไอ้แซกมีอะไรบ้างในข้าครั้งนี้ของเราชอบนักเต้นอนะ่ะมันมีนักเต้นกับนักมัสสกากับนักรองครับเราไปข้าเด็กกันดีกว่าค่ะเอ what you do this วัสที่เดื่องเวัสที่เดืองจ,เ,อจมเมริคา马拉ปอไปเราไปจะไปชมบรรยากาศห้องประชุมมีทั้งการเจมิมการนมัสการและการเปิดค่ายปิดค่ายและอื่นๆอีกามากมายเราไปกันเลยค่ะ จงลุกขึ้นส่องสว่างเพระความสว่างของเจ้ามาแล้วและพระสุริขององค์พระผู้เป็นเจ้าปรากฏเหนือเจ้าดูเถิดความมืดมิดกปกคลุมโลกความมืดมิดอยู่เหนือบรรดาประชาชาติแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงปรากฏขึ้นเหนือเจ้าพระสุริของพระองค์ปรากฏขึ้นเหนือเจ้าบรรดาประชาชาติทั้งหลายจะมายังแสงสว่างของเจ้า พี่น้องของเราคาดหวังอะไรบ้างไปกันเลยพระเจ้าสุดยอด oh my god พระเจ้าดีด้วยสุดไปเลยแซ่บสุดๆแซ่บกระตุ้นใจสุดยอดเจ๊งลีไวเวอร์ไฟร์คาดหวังอะไรกับค่าเงินนี้บ้างคะ คาดหวังการสัมผัสจากพระเจ้าที่ถึงมาในระดับกายภาพบรรยากาศในฝ่ายวิญญาณไม่ว่าจะเป็นนมัสการหรือว่าการเจิมของพระเจ้าแล้วในบรรยากาศเนี่ยเราสัมผัสเลยว่าพระเจ้าอยู่ด้วยกับเราประทับใจวิทยากรรับเชิญก็ประทับใจพี่น้องครับก็เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันดีครับพิธีเปิดอลังการมากมันลึกกว่าเดิมจัดใค่ายวันนี้ได้สมบูรณ์ไหมครับอ๋อสมบูรณ์แล้วเพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ทำไง เราเป็นอุปกรณ์ให้พระลงทำทุกอย่างมันสมบูรณ์แหละถ้าพระลงกระทำคาหวังอะไรบ้างในค่ายครั้งนี้ทำ้าเราจะต้องฟูเลยอะวิวายว่าไฟเด็กทุกคนจะรับการทรงสถิตจากพระเจ้าครับวิวายว่าไฟต่อไปเราไปชมบรรยากาศท้องเที่ยวทั้งสวนทุเรียนทะเลไอ้สักอยากไปไหนอยากไปฟิตเนสชมอะ งั้นเราไปชมบรรยากาศท่องเที่ยวดีกว่าค่ะ พาไปดูบรรยากาศนมนัสการการฟื้นฟูนกันนะคะ Take our walls down, Spirit break down, Heaven come down.